เดี๋ยวจะขออนุญาตลงไปล้างช้อนก่อนนะทุกคน ก็ อิ่มอร่อยมากๆ เป็นต้มจืดที่ทำเองนะเมื่อคืน แล้วก็แม่พี่แฝดห่อให้มากินตอนเช้า <coughs> แล้วก็ออมก็ทำข้าวผัดเพิ่มมากินนะ ปลาเยอะมากเลยทุกคน ปลาเล็กปลาน้อย สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้า แม่แม่ที่น่ารักกันทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์ออมแอมช่องเดินป่าหน้าเป๊ะและช่อง แอล แอนด์ เอ นะคะทุกคน ก็ฝาก เอฟ ซี นิดนึงเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้าไป กดไลค์กดแชร์ช่อง แอล แอนด์ เอ ก็ฝาก ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะทุกคนก็ยังตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีคลิปลงหรือยังเนาะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงก่อนหรือลงหลังก็ฝาก ฝากฝากนิดนึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะ ทิ้งพิกัดเป็นลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะคลิกเข้าไปได้ตรง ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะ ก็ วันนี้นะมาเดินป่านะทุกคนซึ่งมาคนเดียวเพราะว่าออมเนี่ยมี สิ่งหนึ่งที่อยาก ทำเนาะ ก็คือออมเนี่ยไม่ได้เจอน้องจำปาเป็นเวลานานมากๆตั้งแต่ออมกลับบ้านจนมาเนี่ยยังไม่เจอน้องจำปาเลยทุกคนแล้วก็เห็นว่า ไปถามน้องกิจที่บ้านน้องกิจบอกว่าน้องจำปาเนี่ยไม่ได้ออกมาวันแม่เนี่ยก็ไม่ได้มาแล้วทุกคนก็เลย ออมก็คิด นะว่าแบบ ในความที่เราเคยสนิทกันเนาะเคยเอานั่นเอานี่ให้น้องกินน่ะออมก็อยากจะ เอาของไปให้น้องนะคะทุกคนเอาของกินไปให้น้องที่ ตอนนี้ได้ยินมันมีเสียงคนเลยพี่ ไปเราเริ่มออกเดินทางดีกว่าออมจะ เดินทางไปหาน้องจำปานั่นเองทุกคนเอาของกินไปให้น้อง แล้วก็ ห่อข้าวมากินกับน้องนะ แล้วออมเนี่ยได้พิกัดมาว่าน้องเนี่ยมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่ ห้างของพี่แฝดนะเห็นว่ามาเยี่ยม พี่แฝด มาที่บ้านแต่ว่า แต่ว่าเขาเนี่ยได้เดินทางกลับมาแล้ว ไม่รู้พี่แฝดได้ถ่ายคลิปหรือเปล่านะ ตอนที่น้องจำปาไปเที่ยวเยี่ยมพ่อแม่พี่แฝดแล้วก็พาลุงมั่นแล้วก็แม่ของน้องมาด้วยนะ ที่ไม่ใช่แม่จำปีนะ เป็นแม่แท้ๆนะ เออ ซึ่งวันนี้อ๋อมคิดว่าน่าจะเจอเพราะว่าเขาน่าจะนอนพักค้างแรมที่ห้างก่อนแล้วถึงจะกลับบ้านอีกวันหนึ่ง โอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางนะทุกคน ก็ฝาก พี เอฟ ซี เนี่ยกดไลค์กดแชร์ช่องนี้คลิปนี้ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเดินทางไปที่ห้าง ไม่รู้ไปเจอไม่เจอไม่เป็นไรนะ แต่ว่าพิกัดก็คือเราจะไปห้างของพี่แฝดในวันนี้ปะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าน้องจำปาจะอยู่หรือเปล่าไปโอเคทุกคนน้องก็เริ่มออกเดินทางแล้วนะ ก็คาดว่าน่าจะถึงอีกในไม่ช้านะคะทุกคนเวลาเดินเราต้องมองหลังเลยนะว่ามีใครเดินตามเรามาหรือเปล่า ระแวงนะพี่พี่ ก็น่าจะไม่มีนะเราไม่ได้ยินเสียงอะไรที่มันแปลกๆไป เดินไปข้างหน้าต่อ ก็จะมีทางเดินไปนะทุกคนผมจะเดินเรื่อยๆ นี่ล่าสุดมาเจอ เจอครั้งสุดท้ายเนาะ เจอน้องจำปาครั้งสุดท้ายที่นี่นะ เอฟ ซี จำได้ไหมที่น้องกำลังจะเดินกลับไปที่บ้านของน้องกับลุงมั่นนะ วันนั้นทำเอาน้ำตาแตกเลยนะที่น้องแบบมีความสุขเนาะที่ได้เจอพ่อแท้ๆแม่แท้ๆถึงเขาจะไม่ได้ผูกพันกันมาแต่ว่าอ๋อมเชื่อว่ายังไงแล้วเนี่ยน้องจำปาก็ต้องรักเพราะว่าลุงมั่นดูแลน้องจำปาดีมากๆเลยพี่ แล้วก็ไม่เหมือน ไม่เหมือนไอ้ผู้นำคนเก่านะ ไอ้ผู้นำที่มันเป็นสมิงเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ มันบีบบังคับให้น้องจำปาต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำต่อหน้าคนอื่นเหมือนรักน้องจำปาแต่ที่ไหนได้ใช้น้องเป็นเครื่องมือนะทุกคนในการมีนั่นมีนี่เนาะใกล้ถึงละพี่เดี๋ยวเดินเข้าไปอีกหน่อยก็น่าจะถึงพอดีเนาะ อากาศที่นี่ยังดีเหมือนเดิมนะทุกคน ไปเดี๋ยวออกเดินทางต่อนะ เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนสักแป๊บหนึ่งก็แล้วกันทุกคน ร้อน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถึงห้างพี่แฝดแล้วแต่ว่าไม่เจอเลยทุกคน ไม่เจอน้องจำปาอยู่แล้วก็ไม่เจอลุงมั่นแล้วก็ไม่เจอนาเขาอะ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวอ๋อมขอพักกินข้าวก่อนแล้วกันทุกคน ถ้าเจอก็น่าจะต้องเจอแหละเพราะว่า ดูเขาอาจจะเดินยังไม่ถึงก็เป็นไปได้เนาะ มีความเป็นไปได้ เดี๋ยวอ๋อมจะขอขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันเนาะทุกคน ไปนั่งกินข้าวด้านบนกันดีกว่า โอเคทุกคนออมก็กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตลงไปล้างช้อนก่อนนะทุกคน ก็อิ่มอร่อยมากๆ เป็นต้มจืดที่ทำเองนะเมื่อคืน แล้วก็แม่พี่แฝดห่อให้มากินตอนเช้า <coughs> แล้วก็ออมก็ทำข้าวผัดเพิ่มมากินนะ แล้วก็คนของน้องจำปาออมเอาชุดมาให้ แล้วก็เอาของกินมาให้อยู่ในกระเป๋าเนาะ อร่อย อร่อยมากๆ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปล้างช้อนแป๊บนึงนะทุกคน ปลาเยอะมากเลยทุกคน ปลาเล็กปลาน้อย
โอ
อุ้ย้ อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงลุง ใครเนี่ย
สวยจริงๆ
เฮ้ย
มาเป็นเมียข้าได้ไหม ได้ไหม
มึงเป็นใคร
ข้าอยากมีเมีย ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันหยุดหยุดหยุดมึงเป็นใคร
ได้ไหม ข้าก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
มึง
ข้าอยากมีเมีย อยากมีลูก เจ้าสวยจริงๆข้าขอได้ไหม สวย ขาว หัวหน้าลิ้นลอง ข้าขอจับได้ไหม ข้าขอจับได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ขอจับหน่อย
เราไม่รู้ เราไม่ได้รู้จักกัน
ได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย หยุดหยุด
ทำไมทำอะไรทำไมทำอะไร นะข้าขอได้ไหม ขอนะ
ขออะไร
ข้าขอจับหน่อย
คน
ขอจับหน่อยได้ไหม
เราเป็นโรคจิตนะ
ได้ไหม ขอขอขอ
เฮ้ย
อยากมี ข้าอยากมีเมีย ข้าอยากมีลูกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่รู้จักกัน
นะ ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้ไหม
คืออย่างนี้ คือหนูอ่ะเนี่ย เป็นเอด
ทำอะไร
หนูเป็นเอด
เดี๋ยวนั้นจะพูดอะไร
เป็นเอดอะเป็นโรคเป็นโรคที่ ถ้า ถ้ามีอะไรกันอะ คนนั้นอะจะติดเชื้อโรคแล้วก็อีกสองวันก็จะตาย
อืม ข้าไม่สนหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จริงๆ ทุกคน ทุกคนมันไม่ยอมนะ
ข้าไม่ได้กลัวโรคอะไรนั่นน่ะหรอกนะ
ถ้าแต่ว่าถ้าถ้าถ้ามีอะไรกันแล้วอ่ะตายเลยนะ จริงๆจริงๆอันนี้พูดจริงๆไม่ได้นี่ จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆก็อยากอยากมีแฟนเหมือนกันอยากมีแฟนเหมือนกันแต่แต่ว่ากลัวคนอื่นตายก็เลยไม่กล้าไม่กล้าเอาใครมา กลัวคนนั้นน่ะตาย
โกหกข้าหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ได้โกหก ไม่ได้โกหกจริงๆ
ข้าขอจับก็พอ
งั้นงั้นอยากจับใช่ไหม งั้นรอแป๊บนึงได้ไหม
จะไปไหน
ปวดขี้ปวดขี้มากๆตอนเนี้ยคือเมื่อกี้กินเสร็จแล้วกินกินข้าวเนี่ยเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็ปวดขี้นะขอไปขี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยว
อย่าโกหก
อ่ะเดี๋ยวเอางี้
ข้าเราบนนี้แหละ
อ่ะรอรอแล้วก็
มาเอาของไป
เออได้ได้
นะ
ได้ได้ รอข้างบนนะ
อย่า
เดี๋ยว เดี๋ยวมานะ
ของเจ้าอยู่กับข้า
เออเออไปขี้ก่อนปวดขี้มากเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ตอนนี้อมก็ วิ่งมาไกล พอสมควร มากๆแล้วล่ะ ก็คาดว่ามันน่าจะตามมาไม่ทันแล้ว ทุกคนจะบอกว่า ไม่คิดว่าจะมาเจอแบบนี้เหมือนกันนะ ออมได้ ทำการ โกหกมันนะพี่ๆ ต้องขออนุญาต พี่ๆก่อนนะ ออมโกหกมัน ตอนแรกใช้แผนแรกนะ ที่ ที่จะโกหกมันว่า โกหกมันว่าเป็นเอดส์นะทุกคน โอ้ย มันหมดหนทางจริงๆนะ วินาทีนั้นอ่ะมันเราวิ่งไม่ได้นะถ้าวิ่งวิ่งไม่ทันแน่ทุกคนเพราะว่ามันอยู่ประชิดเรามากๆเลย มันอยู่แบบ ประชิดมากๆถ้าหนีตอนนั้นอ่ะหนีไม่ทันหนีไม่ได้เพราะห้างพี่แฝดอ่ะอยู่กึ่งกลางระหว่างน้ำน้ำไหลรอบ ออม ทำได้แค่ต้องพูดหลอกล่อมันก่อนว่า ออมเตี้ยเป็นเอดนะ ถ้าบอกโกหกมันนั่นแหละว่า ถ้าใครถ้าใครมาทำอะไรอ่ะถ้ามีอะไรด้วยอ่ะคนนั้นอาจจะตายแล้วมันก็เหมือนก็มันก็เหมือนจะคิดนะมันชุดคิดมันก็คงจะกลัวตายแต่ว่า มันก็ไม่เชื่อทีนี้มันว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็พูดว่าไม่เป็นไร เราก็อธิบายอีกรอบหนึ่งเนาะ จนมันว่างั้นไม่เป็นไรขอขอแค่จับก็ได้มันพูดอย่างนี้ ก่อนหน้านี้มันมันพูดว่าขาวสวยใครอยากมีเมียอยากมีลูกขอนะขอนะขอมีอะไรด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่อุบาทมากๆเลยนะเป็นเป็นสิ่งที่น่าเกลียดมากๆเลยในคลิปนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่น่าเกลียดที่สุดเท่าที่แบบว่าเคยเจอมาแล้วนะมีผู้ชายมาพูดจาแบบนี้แย่ๆ แบบนี้ใส่นะทุกคน ก็ที่นั่งพักเนี่ยคือมาถึงตีนเขาแล้วมันตามมาไม่ถูกมันตามมาไม่ทันแน่นอนแน่นอนนะทุกคนต้องบอกว่าอย่างนี้มาตัวเปล่าอาวุธอะไรไม่มีกระโปรงกระเป๋าอยู่นู่นหมดเลยนะทุกคนแล้วแผนที่สอง มันเอาแค่ขอจับออมก็เลยพูดว่างั้นออมขอ อ่าไปขี้ก่อนเพราะปวดขี้เดี๋ยวจะขี้แตกออมว่างี้นะ ปวดขี้มากก่อนเดี๋ยวจะได้โกหกมันออมก็โกหกมันสารพัดว่าเดี๋ยวจะได้จับนานๆเดี๋ยวขอไปขี้ก่อนออมก็เลยออกวิ่งออกมาเลยนะทุกคน ไม่งั้นนะเสร็จมันแน่นะถ้าเราไม่ใช้แผนนี้ในการโกหกมันแย่นะพี่ๆวิ่งไม่ทันยังไงวิ่งไม่ทันอยู่แล้วมันวิ่งเร็วมากๆทุกคนมันแต่ดีที่มันไม่มีอาวุธนะทุกคนและดีที่มันไม่ขอตามมาด้วยมันน่าจะเป็นคนที่โง่อยู่พอสมควรนะ ดูทรงแล้วมันก็เป็นโจรที่ไม่ทันคนอยู่พอสมควร แต่ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เป็นอันตรายมากๆกับตัวเราถ้าสมมุติว่าเป็น ถ้าเราไปเจอโจรที่มันมีไหวพริบมากกว่านี้เนี่ยออมคิดว่าออมก็น่าจะไม่รอดนะพี่ๆ แล้วก็มันมา ตอนที่ออมล้างช้อนอยู่มันออมคิดว่ามันน่าจะจ้องออมตั้งแต่ตอนที่ออมกินนั่งกินข้าวแล้วแหละมันก็โผล่กระโดดเกาะเข้ามาตรง บ่าไหล่นะพี่ๆออมว่าเดี๋ยวออม ไปไปข้างหน้าดีกว่าพี่ๆรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว ถ้า ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะทุกคน ผมก็เลือกที่จะต้องต่อปากต่อคำกับมันก่อน ก่อนที่จะเอาตัวรอดหนีออกมาได้นะ คิดว่าเรื่องนี้คงเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆคนเนาะ ก็ ต้องโกหกมันนะพี่ๆต้องโกหกต้องพูดอย่างนี้นะ จริงๆเราไม่ได้เป็นเอดส์นะทุกคน เพิ่งเข้าใจผิดนะไม่ได้เป็นเอดส์นะ โกหกมันเฉยๆ ไม่ใช่บางคนนะ ดูคลิปอย่างซื่อๆใสๆนะ เออ แล้วก็ต้องต้องบอกมันว่า อ๋อมก็หลอกล่อมันเนาะว่า ไม่มีแฟนนะ <laughs> บอกว่าไม่มีแฟนเดี๋ยวมาให้จับนะผมก็บอกมัน ไม่งั้นนะชิบหายแน่ทุกคน ถ้าบอกมันว่ามีแฟนแล้วเนี่ย ถ้าบอกมันว่ามีแฟนแล้วมันก็ไม่สนใจหรอกเนาะเรามาคนเดียวอย่างนี้ วินาทีนั้นมันตื่นเต้นพี่ๆจะให้พูดเอาตัวรอดยากก็ยากอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะใช้แผนไหนในการ หลอกล่อมันเนาะให้มันตายใจเนี่ย ก็ต้องใช้แผนนี้แล้วปวดขี้มันก็คงไม่อยากดมขี้หรอกพี่ๆมันก็ไม่มาเนาะมันมาเดี๋ยวรอมันเชื่ออมสนิทใจเลยนะเพราะอมทำท่าทางทำท่าทีแกล้งมันนะว่านี่เดี๋ยวให้จับเลยอมว่างี้ ไปเดี๋ยวอมขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้ก่อนทุกคน ครั้งนี้ก็คือกระโปรงกระเป๋าไปหมดเลยนะเดี๋ยวออมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่แฝดเล็กแล้วก็ให้พี่เขาเนี่ยมาดูห้างสักหน่อย เผื่อกระเป๋าออมยังอยู่ที่เดิมแต่ออมจะไม่เดินทางมานะพี่ๆน่าจะไม่ปลอดภัยละ ไม่รู้ว่าโจรคนนี้เป็นใครแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครมันใส่หมวกอีโม่งนะทุกคนเห็นแต่ลูกตามันนะ อืม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวออมจะมา ดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นใครพิสูจน์อีกทีหนึ่งว่ามันเป็นใครนะไว้ข้างหน้าจะมากับพี่แฝดเล็ก หาเพื่อนมานะทุกคนจะได้ปลอดภัยมากกว่านี้นะคะขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงออมนะออมขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆคนเลย ขอบคุณนะ ไว้ออมจะ ระวังตัวให้มากที่สุดให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะดูแลตัวเองได้นะคะทุกคนโอเคค่ะออมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ